เรากำลังจะไปวัดพระธาตุดอยสุเทพ เรามากันเจ็ดคน โอ้โห เตรียมตัวออกเดินทาง
มีแต่เขาค่ะไม่มีเรา
นี่มุกไหน
ทุกคนวันนี้หมวยและเดอะแก๊งจะพาไปตะลุยทำบุญเชียงใหม่ค่ะ พิชิตวัดสวยบนดอยสองแห่ง นั่นก็คือ Wat Phraphutthabat Si Roi แม่ริม และวัดพระธาตุดอยสุเทพนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าทริปนี้สนุกมาก เพราะเราจะพาทุกคนไปสัมผัสบรรยากาศดีๆ วัดสวยๆบนดอยสองแห่งด้วยกัน และแวะเติมความอร่อยที่ร้านโบ๊ทมีอาหารและเบเกอรี่ด้วยค่ะ สายมูสายบุญห้ามพลาดนะคะ Wat Phraphutthabat Si Roi แม่ริมวัดนี้มีความพิเศษตรงที่เราจะได้สักการะรอยพระพุทธบาทขนาดใหญ่สี่รอย ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยค่ะ ชาวบ้านเชื่อกันว่าการมากราบไหว้จะนำมาซึ่งความสุขความเจริญและความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต บรรยากาศโดยรอบก็ร่มรื่นและอากาศดีมากๆค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะหมวยมาถึงเชียงใหม่เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เรากำลังจะไปวัดพระธาตุดอยสุเทพ แต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหมวยก็จะขอแวะทานข้าวที่ร้านโบ๊ทเบเกอรี่นะคะ ซึ่งอยู่ตรงตีนเขาละกันนะคะ ก็เป็นการที่แวะแบบง่ายๆนะ เราทานอาหารกันง่ายๆเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะขับรถขึ้นเขากัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะ
ร้านอาหารโบ๊ทมีเมนูให้เลือกหลากหลายทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่งมีเบเกอรี่และขนมไทยหลากหลาย เห็นแล้วฟินมากๆค่ะ และจะซื้อขนมเตรียมระหว่างเดินทางก็ได้นะ หรือจะซื้อฝากคนนั่งข้างๆก็ได้เช่นกันค่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวอาหมวยก็จะพาไปวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวเดินทางเนาะ อิ่มเรียบร้อยจากร้านโบ๊ทเบเกอรี่นะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยเนาะ ก็บอกแล้ววันนี้เหมือนเดิมไม่ได้มาคนเดียว นี่แก๊งแก๊งอาหมวย นี่นะคะ แก๊งอาหมวยค่ะกำลังขึ้นรถนะ เราเตรียมพร้อมที่จะไปวัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ พร้อมไหมคะทุกคน
พร้อมค่ะ
<laughs> ไปค่ะ เพื่อนหมวยค่ะวันนี้เรามากันเจ็ดคน โอ้โห เตรียมตัวออกเดินทาง เราจะไปไหนกันนะคะ
พระธาตุดอยสุเทพค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า เอ๊ะสองข้างทางเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
มีแต่เขาค่ะไม่มีเรา
แต่เขาค่ะไม่มีเรา แต่เขาค่ะไม่มีเรา
นี่มุกไหนเนี่ย อ๋อตอนนี้ต้องขอกินยาแก้เมาก่อนนะคะนี่เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดซันรูฟให้นะคะ โอ้โห พี่เหมือนสปอนเซอร์ต้องเข้าอ่ะ นี่นะคะมช ไปวัดพระธาตุดอยสุเทพเราต้องผ่านมชนะคะ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่าเนาะ
Wat Phra That Doi Suthep เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ที่ใครมาก็ต้องมาสักการะสักครั้ง นอกจากจะได้ชมสถาปัตยกรรมที่สวยงามอลังการแล้ว ยังได้สัมผัสบรรยากาศอันเงียบสงบและอากาศที่สดชื่นอีกด้วยค่ะ การได้ขึ้นไปกราบไหว้พระธาตุบนยอดดอยสุเทพนั้นเป็นการขอพรการงานและสุขภาพเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตด้วยค่ะ
เพื่อนหมวยค่ะเพื่อนหมวย
ครับ
วันนี้มาเดินทางด้วยกัน
อยู่เชียงใหม่ครับ
อยู่เชียงใหม่ แล้วจะไปไหนต่อคะวันนี้ อยากไปกินอะไรต่อคะ
ก็ เสร็จแล้วก็น่าจะไปเดินหาของฝากแล้วเดี๋ยวก็กลับแล้ว
อ๋อ กลับเครื่องเหรอคะวันนี้
กลับเครื่องครับวันนี้
อ่า
ตามอายุครับ อายุเยอะแล้วก็เน้นสะดวกสบายไว้ก่อน
เพื่อนหมวยยังรักสนุกค่ะ ขอขอขี่รถกลับไป เอ้ย ขับรถเนาะไม่ใช่ขี่สิ
ขับรถครับ
<laughs> ขับ ขับรถกลับไป โอเค
ครับ ไว้เจอกันเทปหน้า
จ้ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะเจอกันค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
ทริปนี้หมวยพามาสัมผัสประสบการณ์ที่แสนวิเศษทั้งความสุขความสงบและความสนุกสร้างความทรงจำดีๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ